นึงพี่หาหวานใจกัน
ได้ นั่น
รถใคร บี เอฟ อ่ะ
ครับ
อยู่ไหน
ไม่ได้ยินพี่บอส
ตีครับ
พูดดิแก่ดำ
คนนี้ใครคนนี้ใคร
จะไม่ให้กำลังใจอ่ะ เฮ้ยใครใครรถ บี เอฟ ใครเปิดเปิดให้พี่หน่อยได้ปะ
ไม่รู้อะ
ใครมี บี เอฟ บ้าง
ช่างกล้องนี่ใครครับ
ไอช่างกล้องไม่รู้
เดี๋ยวคืนนี้ค่อยคุยกันนะ
ตลอด แต่เมื่อคืนละไม่เคยมีเวลาให้สักอย่างเลย ไอโก้เบิกรถมา
ไปไหน
เออไปเบิกรถมา
ออกงานเหรอ
น้องชายรอรอสายฟ้าก่อนนะสายฟ้ากำลังมา ทักหามาส่วนตัวก็ได้ทักหามาส่วนตัวก็ได้
นะ
ด่วนเลยด่วนเลยบอกว่าพวกเองมีธุระอะไรเงี้ยให้มันรีบมา
พี่ต๊อดผมมีแค่ห้าร้อยโล
ไปเบิกมาเถอะ
โอเคครับพี่
เสียงหายที่อะไรเสียงไม่หายหรอกฮัลโหล ฮัลโหลครับอยู่ไหน
ขึ้นดิ
ลงกูขับเอง ก็เขาไปให้ไปให้กำลังใจ
เนี่ยจะมาให้กำลังใจตรงนี้เหรอ
ใช่
ตรงนี้เลย
ตรงไหน เอามันยุ่งเรื่องแก๊งไม่ได้อยู่แล้วเขาก็แค่แบบอะไรว่า
อ๋อ
ผมยุ่ง
ก็แค่อยากไปให้กำลังใจเธออะ
อ่า ตอนนี้อยู่ไหน
อยู่ในเมืองอยู่แถวแลนดำ
เดี๋ยว คือเขาจะมูฟแล้วอ่ะตอน
มูฟคืออะไรอ่ะ
คือเขาเขาแบบ อ่ะโอเคมาแลนฟ้าครับเอ้ยแลนฟ้าใช่ ทะเลอ่ะ
จะมูฟไปไหนอ่ะ
ยังยังไม่ได้มูฟครับคือเขาคุยกันอยู่ว่าจะไปไหน
อ๋อ
ใช่
ต้องแบบไปต้องไปขอโทษขอโทษอ่าพวกคนในแก๊งด้วยแค่อยากเจออยากเห็นหน้าเฉยๆไง
อ๋อ
ต้องขอโทษคนในแก๊งด้วยเดี๋ยวไปขอโทษเอาก็ได้แค่อยากเจออยากเห็นหน้าเฉยๆแล้วก็
ได้ครับได้ครับ
ครับเดี๋ยวรับแป๊บกลางไปครับ
ได้ได้
ถ้าใครไม่เลิกปั่นเรื่องเสียงนะผมให้พี่โบ๊ทแบนเลยนะแค่นั้นแหละ คนดูผมผมเนี่ยนะถ้าผมเปิดไปผมยังได้ยินตัวผมเองเลยคนดูอย่าอย่าหลอกผมเลยผมผมโตแล้วเอาจริงๆอ่ะ เนี่ย ผมยังได้ยินตัวผมเองเลยเนี่ยอย่าหลอกเพื่ออะไรวะเฮ้ยมึงคนดูจริงวะเนี่ย
สี่คิงส์คลาสสิกเซิร์ฟเปิดใหม่เซิร์ฟดีเซิร์ฟนัวโคเรตจะมัน
ซีคิงคลาสสิกเซิร์ฟเปิดใหม่เซิร์ฟดีเซิร์ฟนัวโคตรจะมันใช่ครับวันนี้ผมก็ไปเล่นมาครับ ลองไปเล่นดูครับสี่คิงเขาเปิดแบบฟรี whitelist อะเลื่อนเต็มระบบได้อะ
เสี่ยพาผมไปไหนครับเสี่ย
หาหวานใจแป๊บ
โอเคครับพี่
ว่าจะไปทำงานแล้ว เต็มมึงมึงโชว์โอกาสเนี้ยให้เป็นประโยชน์โก้
พี่ชมพี่ชมเอวาบอกว่าให้ให้ให้สองโลให้เลยเปล่าพี่ชม
อ่าพี่พี่สาวทุกคน
คนจะแย่งกันถ่ายทำไม
พี่พี่สาวๆครับ
ครับไม่ครับ
ผมขอขอคุยกับซัมเมอร์แป๊บหนึ่งได้ไหมครับขอโทษทุกคนด้วยครับที่ทำให้เสียเวลาขอไม่
เวลาเดินไปหาแล้วครับเดินไปหาแล้วขอขอขอสักห้าหลัก
ไม่ได้ค่ะจะคุยต้อง
ครับ
กูอะไรอย่างชอบ
ไม่ขอขอขอ
ลงมาเลย
ไม่เกินหนึ่งนาทีครับ
ได้ครับแต่ตรง
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่ชาย
อยากได้ยินด้วย
เออน้องมันมีเรื่องส่วนตัวมั้ง
ฮัลโหล
ครับสู้ๆนะครับ
เรื่องส่วนตัวแต่แต่ shouting ได้ปะ
ได้ไหมได้ยินไหม
แล้วมากับใครอ่ะ
มากับน้องทาโก้ครับชื่อทาโก้หวัดดีดิ
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ซัมเมอร์
และแล้วผู้หญิงคนเมื่อคืนนะ
อ๋อก็เขาจะขอเป็นลูกเป็นลูกไง
อ๋อลูกเขามาขอพี่ตอนเป็นลูกครับพี่
มีมีคนมีมีเพื่อนไวเปอร์มาขอเขาคบด้วย
ผักหนักหน่อยนะน้องปืนเหลือกระบอกเดียวละปืนไปพัก
เมื่อจะรับไม่ล่ะถ้าเมื่อไม่รับอันนี้ก็ไม่รับ
เน้น เน้นเพื่อนที่ชุบแล้วก็เน้นเน้นคนที่กำลังจะมาแทนเพื่อนข้างหลัง
แล้วแต่ต่อ
ยิงปืนมันด้วยนะ
จริงหรือเปล่าถามใจตัวเองก่อน
ลูกจริงครับลูกจริง
เอ็มเก้ารอด้วยนะ
ผมผมผมเห็นแล้วครับลูกจริงครับลูกจริงครับพี่
ก็รีบยิงแล้วก็
ตอนว่าจะไปฟาร์มแล้ว
ครับไม่ใช่ เอ็ม สิบหก
ก็เลยมาให้กำลังใจ
เวลา
เอางี้ถ้าซัมเมอร์คิวได้ค่าได้เกินสามตัวเอาไปแสนหนึ่งถ้าเกินห้าตัวสามแสน
รวมทั้งไฟเหรอหรือว่าต่อไฟ
ตั้ง <coughs> ต่อต่อไฟ
พี่ตอนแล้วพี่แล้วพี่จะรู้ได้ไงอ่ะว่าเขาจะฆ่าได้กี่คน
ได้สามแล้วนะ
ใช่ไม่มันมีนกบอกก่อนแต่เดี๋ยวให้นกบอกนกมันคงไม่โกหกหรอกถ้ามันบอกว่าฆ่าได้กี่คนแล้ว
ฟังนะฟังนะถ้าสมมติว่าเขามาแล้วเขามาชนให้ตั้ง
สามตัวหนึ่งแสนห้าตัวสามแสน
ให้วิ่งไปรวมกันตรงนั้น
ทั้งไฟใช่ไหม
ใช่ถ้าลากเอ๋อนี่ให้ทั้งตัวเลย
สีเขียวเหรอ
เออตรงที่ดูดวงดีกว่าที่ดูดวงดีกว่า
โอเคครับไปทำงานแล้วนะ
เนื้อขุนแผนคนนี้
ครับบ๊ายบาย
พอไปไปตรงที่ดูดวงเสร็จเวลาจะไฟเวลาจะชุบเพื่อนให้มาตรงหน้ารถเห็นไหมแล้วเวลาเอาไปทิ้งเอาไปทิ้งมันไว้ตรงถังขยะนั้น
อ่า
คนละโซนกัน
พี่สาวครับขอบคุณมากครับผมขอไปแล้วครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ
อะไรนะทาโก้
หวานเวอร์
เฮ้ยโทษครับโทษครับอุ้ย โทษครับโทษครับบาดเจ็บตรงไหนไหมครับเนี่ย
บาดเจ็บครับ
เลขอะไรครับ
กระเด็นเลยอะ
เลขอะไร
เอ่อผมเลขหกเลขหกห้าศูนย์ครับหกห้าศูนย์
เป็นพันหนึ่งอันนี้ไม่ได้ตั้งใจจริงไอ้ลืมดูลุมดูแต่นี้นี่ครับพันหนึ่งครับพี่
ครับ
ครับครับอันนี้ไม่ได้ตั้งใจจริงต้องให้เงินเขา
โอ้แล้วพี่กูรุ่นใหญ่
เขินอยู่ไอ้เหี้ย
ใจเด็ดจัดเลย
ทำไมวะ
โอ้ก็ทุกครั้งผมไม่เคยเห็นพี่ชนแล้วพี่จ่ายตังค์ไง
โอ้โหไม่นี่พี่ไอ้นี่ชนจริงพี่ผิดจริง
ครับพี่พี่พี่จะไปฟาร์มไหนครับพี่
ตามทางอะ
สักสามพันหาตามแถวแลนด์เนาะ
เฮ้ยเอางี้มึงฟอร์มรุ่นใหญ่ใส่กูได้ป่ะแบบอันเนี้ยแบบเฮ้ยน้องมึงเรียกกูน้องนะไอ้น้องลงไปจากรถพี่ได้แล้วไปเนี่ยรับมึงมาตลอดทางแล้วเนี่ยโอเคอะ
ได้ได้
ขอตังค์เขาดีกว่าวะเฮียหาเงินเข้ากระเป๋าหน่อยไหมเดี๋ยวไอ้เฮียนั่นไปพันหนึ่งกูก็ต้องได้เงินสามพัน
แล้วจากแม่งเลยไหมล่ะ
เติมน้ำมันด้วยเสียซะด้วยนี่นี่ท่วม <laughs> พ่อมึงอะ
พี่จะไปเล่นที่ไหนอ่ะบอกมาก่อนนัดก่อน
อะไรนะ
พี่จะไปที่
ตกปลาดิตกปลาดิตกปลาหาแดกง่ายกูต้องต้องตัวเหมือนแบบ
พี่ต้องแต่งตัวเหมือนขี้ข้าเหมือนที่ผมให้พี่แต่งอ่ะ
เออว่ะ
ชุดไอเนี่ยชุดช่างอ่ะ
ไอ้เปียกตามอยู่เหรอเออมันน่ารักมันน่ารัก
แต่อย่างนี้เขา
มันก็เล่นตามโลมันนะมันเล่นสมบทบาทนะก็เล่นตามโลมันดีชอบชอบน้องมันตั้งแต่ได้เจอแล้วครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้มอไซค์คันนั้นนะพี่จริงๆเราปล้นมันได้นะเว้ย
ไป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 น้องน้องชายพี่เอง
ครับพี่
ครับขึ้นก่อนรอบนึงขับเลย
ไปที่ไหนตกปลา
ใช่กูต้องไปแต่งตัวเบิ่งกันให้พี่ด้วยนะพันหนึ่ง
โอ้จะไปขอเขาเสือกไม่มีตังค์อีกดีดี
ขอมึงก่อนเลยคนแรกเนี่ยพันหนึ่ง
มีอยู่ในตัวเนี่ยเออใช่มีอยู่ในตัว
เป็นแถวสอนอจะได้ไม่ต้องโดนปล้นเปียกมันมีอาวุธไหมมีครับน้องมันมีมีสองชิ้นมีปากหลามกับมาเชมั้งเย็ดแม่รถซิ่งโอ้โห
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
ออกออกตัวดิ เย้รถซิ่งมา จมูกตันพ่อมึงอะ
มันพุ่งได้ถึงสามร้อยอะพี่ แต่แต่แต่ถ้ามีคนเห็นก็โดนอะ
ทำไมอะ
มันมันก็มันเขาเรียกว่าในโตคนจนนะ
พี่ตาเป็นด็อกเกปะครับ
เฮ้ยกูบอกให้ไปเปลี่ยนที่ไหนสอนอ
ก็สอนอไงกำลังวนไปเนี่ย
เลี้ยวไกลเนาะ พี่ตาเป็นเด็กเป็นด็อกแก่ปะครับ ด็อกพ่อมึงอะกูไม่ได้เป็นหมอไอ้ควาย ด็อกเตอร์เหรอ ด็อก ห้าด็อกรูปหมา อ๋อไอ้เวนด่ากูหมาหมาแก่ อ๋อลูกอีกะลี่แม่มึงเองหรือเปล่าอะลูกอีซัดด็อกพ่อด็อกแม่มึงไง ลูกอีเฮียนี่ด็อกพ่อมึงอะ
เลขอะไรพี่
เลขห้าร้อยน้อง ห้าร้อยห้าร้อย ห้าร้อยสวยเลขอะไรวะเสื้อเลขอะไรดีน้อง โก้บอกพี่ดิ
ไม่รู้ไม่รู้ผมผมจำไม่ได้แล้ว แต่งแบบพวกขี้ข้า แล้วพี่ต้องเอาหมวกออกด้วยแล้วใส่หมวกเด็กที่ผมให้พี่ใส่อะ ไม่ใส่ตัดอ้อยดีใส่แบบตัดอ้อยดีตัวเนี้ยตัวนี้ตัดอ้อยอะ
แบบเล็บโทสเปกปะ
เออ
นี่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 ปะ เออนี่แหละ หลุยเบาๆหลุยหลุยเบาๆ รองเท้าแบบไหนเนี่ยแบบนี้เนี่ย
ไอ้รองเท้าลอกชิบหายเลย
กางเกงอ่ะ
โอ้ตอนต้องกางเกงขาสั้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นี่นี่กางเกงนี้ไหนเอี้ยมอ่ะเอี้ยมอ่ะเอี้ยมอ่ะ
เอี้ยมเลขอะไรวะ
อยู่ผ้าพันคอเหรอ ใช่ป่ะอยู่พันคอหรือเสื้อเกราะ
อะไรเอี้ยมอ่ะนะ
เออไอ้ไอ้ไอ้นี่กูใส่แบบไหนดีวะที่โพกหัวเลขอะไรวะ
พี่ต้องเลื่อนไปเรื่อยอ่ะ
นี่ป่ะนี่ป่ะแบบมุ้งมิ้งอ่ะมุ้งมิ้งกระดิ่งแมวอ่ะ
ได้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 
กูอยากเปลี่ยนทรงผมไปรุ่นไปรุ่นบ็อกซิ่งหน้าแก่อย่างเงี้ย
ไปดิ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 
ไหนอะเสื้อเกราะเหรอ
อะไรหมายถึงอะไรอันเนี้ย
เอาเสื้อเกราะเลขอะไร
กระผมพลเอกประยุทธ์ถึงคุณอิทธิเดชรามวินิจกองทัพบกจะล่าตัวคุณลงพื้นที่โคราชหนีทหารสามปีจร
กระเป๋ามันอันไหนล่ะหนีพ่อ
ที่มันใส่เกาะอ่ะอันนี้มันเป็นเกาะอ่ะ เออเนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมันจะมีกระเป๋า เลยแล้วพี่เลยแล้ว พี่เลื่อนไปไหนอะ
กูหาอยู่เนี่ย ไม่เจอเนี่ยเรื่อง
หาอะไร
หาเอี้ยม
นั่นไงเจอแล้วน่ะเอี้ยมเอี้ยมไม่มีมีแต่กระเป๋า
ไม่มันเป็นเอี้ยมเลย ที่กูใส่อ่ะเดี๋ยวกูหาให้แป๊บนึงมันอยู่ในหมวดอะไรเกาะไม่ใช่หรอ มันอยู่ในหมวดอะไรเกาะไม่ใช่หรอน้อง
ไม่เอี้ยมไม่อยู่ในเกาะไม่ใช่หรอ
มันอยู่ในเกาะหรือกระเป๋า
ไม่รู้อ่ะไม่เคยแต่งเอี้ยมอ่ะ
อันไหนวะ
ใส่กระเป๋าแมวดิกระเป๋าเฮียอะไรก็ได้น่ารักน่ารักอะไปหลอกแดกผู้หญิงอ่ะ
เห็นแมวส้มด้วย
<laughs>
แมวส้มดีกว่า
ไอ้เฮียแต่งตัวมีความเข้ากันเลย
หน่อยค่ะ
แล้วทำผมต้องทำผมวัยรุ่น boxing ด้วย
ขอเพลง
มันถึงจะเฟี้ยวพี่หัวแหลมนี้มันไปไม่เท่หรอก
นะครับได้ครับ ได้ได้แล้วเสื้อแบบไหนอะไอไอไหนอะเสื้อกั๊กอันไหนอะ
เสื้อกากอะไร
เสื้อกั๊กที่เป็นเอี้ยมอะเสื้อคนงานอะ
มันอยู่ในมันอยู่ในนี่ไม่ใช่หรอในทีเชิ้ตอ่ะ ทีเชิ้ตในทีเชิ้ต
นี่
เออ
โอเคป่ะบอกซิ่งจัดเลยพี่พี่สาวครับ
คะ
พอพอจะมีพอจะมีสักสามพันพาวรถไหมครับ
อ๋อ
ทำงานมาเนี่ยเพิ่งผมเพิ่งได้แบบ
อือหือ
ไอ้ <laughs> เพิ่งมีอยู่พันหนึ่งนะครับพอดีว่าจะพาวรถถามพัน
โอนโอนแทนได้ไหม
โอนได้ครับ
ได้ครับ
ได้ครับพี่สาว
โอเคครับกระเป๋าอะไรคะ
ห้าร้อยครับวิสวยขนาดนี้มีแฟนยังครับเนี่ย
ถ้ามีแฟนแฟนต้องหล่อรวยมากแน่ๆเลยครับ
อุ้ยขอบคุณห้าพันเลยเหรอครับพี่สาว
ครับผม
ขอบคุณครับพี่
มีแฟนยังครับ
ครับ ไม่มีค่ะไม่มี
เออทำไมยังไม่มีแฟนเนี่ยครับ
ผมผมชอบพี่ได้เป้าครับ
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ ผมเป็นคนง่ายๆครับ สไตล์ bad bad ครับ
ง่ายๆสไตล์ bad bad พูดตรงๆ ตรงไปตรงมา ถ้าพี่ชอบก็บอกชอบ
แบดพอยังครับ โอ้โหมุงมิงมากมั้งไอ้เหี้ยตัวกูเออเออโอเคครับพี่สาวชื่ออะไรนะครับ
โอเคชื่อแมรี่ค่ะ
อยู่แก๊งอะไรครับเนี่ย
ไม่มีแก๊งค่ะไม่มี
เบอร์ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เผื่อไว้ตอบแทนไว้เก็บ
โอเค
ขอเบอร์หน่อยครับ
สองห้าหกศูนย์เจ็ดค่ะ
อะไรนะครับ
ใช่ไหมคะสองห้าหกศูนย์เจ็ดค่ะ
สองห้าหก
ได้ไหม
สองห้าหกอะไรนะครับ
สองห้าหกศูนย์เจ็ดค่ะ
สองห้าหกศูนย์เจ็ดพี่ต๊อด
โอเคครับ ผมขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับที่ช่วยเหลือผมนะขอบคุณมากครับที่ช่วยเหลือผมครับ ไอโก้ไอเฮียมึงก็มาดิไปยุ่งกับพี่เขาทำไมมานี่เอาแกล้งมึงเป็นรุ่นใหญ่นะแกล้งแกล้งเป็นรุ่นใหญ่นะ
ได้ได้ได้ ได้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 ไปตัดผมก่อนไหมได้ตังค์มาแล้ว
ได้ตังค์ที่อะไรกูมีแค่ติดตัวอยู่เนี่ย ไม่กี่พันเนี่ย
สวัสดีน้องชาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับวรันวทันยูของสวัสดีครับพี่นี่สลัด
ไปเปล่าตัดผมเปล่า
ไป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 
สวยได้มาห้าพันแรมแรม
ไปเบิกให้พี่ดิพันหนึ่งอ่ะ
แล้วผมต้องเบิกให้อีกเหรอพี่
เงินติดลบเงินติดลบเงินติดลบ
ร้อง
เอาจริงๆเงินติดลบเงินติดลบ
เท่าไหร่ติดลบสามพันเองร้อง
หกพันหกพัน อ่ะให้พี่ได้ไหมล่ะแค่นั้นแหละพันเดียว
คุณยังนั่งเล่นเฉยเมยนะคุณอิทธิเดชพรุ่งนี้กองทัพบกเอาจริงหนีเกณฑ์ทหารสามปี
เออเดี๋ยวผมไปรับใช้ชาติก็ได้ครับผมเลิก stream เดี๋ยวผมไปรับใช้ชาติ ชาติหน้าในสัตว์
นี่เป็นคำสั่งของพลเรือเอกอาคาอินุให้นายอิทธิเดชรามวินิตเข้ากองทัพเรือเพื่อช่วยจับโจร
ไม่เอาครับผมจะเป็นโจรสลัดครับ
ขอโทษครับพี่พี่ก็ตายเปล่าเนี่ย
เอ้า
ขอโทษ
ขอโทษขอขอโทษด้วยครับ
ครับโอเค
ชื่ออะไรครับพี่ชายเอ้ยพี่ชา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 ยชื่ออะไรครับ
ชื่อเดียวครับ
อยู่แก๊งอะไรครับพี่ชาย
ไม่มีแก๊งครับ
ขอโทษด้วยนะครับ น้องมันทำอะไรเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ขอพี่พี่ชายพอจะมีสักสามพันให้พาวรถไหมครับพี่
สามพันเลยเลยครับ
โอ้แค่สามพันเองพี่เดี๋ยวตกปลาเดี๋ยวน้องเอาหาให้คืนครับพี่ชาย
คนละครึ่งทางไปพันห้า
สองพันได้ไหมพี่ พอมันใช้สามพันเดี๋ยวผมไปหาคนละเมืองดีครับพี่ชาย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณนะครับพี่ชายพี่พี่ผมเขาไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรเลยอะไม่มีปัญญาด้วย
แต่แต่งตัวน่าจะรวยนะ
หมายถึงการแต่งตัวเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับกระเป๋าอะไรครับ
ห้าร้อยครับพี่ เลขห้าร้อยครับขอบคุณครับพี่ชาย
ครับผม
เก็บแม่งทุกบาททุกสตางค์อ่ะ
กดเองได้แล้วมั้ง
กดเองที่อะไรใครจะได้หาติดลบ
สภาพติดลบที่อ่ะ
ไอโก้เป็นรุ่นเป็นเพื่อนหรือเป็นน้องเป็นน้องครับ แต่มันเป็นเกี๊ยวไอ้เหี้ยเนี่ยมันจะเป็นเกี๊ยว
หวานหวานๆเลยนะเนี่ยโอ้ยเฮียแม่งแต่แม่งบอกว่าพี่แต่งตัวไอ้เฮียลุงงี้พี่น่าจะใส่เสื้อกล้ามว่ะแต่งตัวแบบพวกพวกช่างอะไอ้เฮียพวกแบบออกงานมาตอนกลางคืนอะ
ข้างในปะข้างในปะ
ได้ได้ได้
ฮัลโหลพี่ชายไม่มีมีไม่มีเลยเหรอเปลี่ยนชุดเปลี่ยนผมจะเปลี่ยนทรงผมอะพี่ชายไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลยน้อง
พี่พี่สาวครับ พี่สาวครับ
คุยกับเราเหรอ
ใช่ครับพี่สาวเขาจะมีสัก
ได้ค่ะ
ผมจะขอสักสองพันพาวรถได้ไหมครับ สามพัน
โอ้โหไม่ไม่มีค่ะ
ในในบัญชีก็ได้ครับ
อ้าวพี่ชายไม่มีเลยเหรอ
มีลบสองสองจุดสาม e บวกสี่ครับ
เขาเขาเพิ่งล้มละลายมาครับเขาไปเข้าแลนด์อื่นมาแล้วเขาโดนลุมกระทืบเขาดักปล้น
เขาให้เพนผมมาครับผม ให้เพนเอามาใช้แล้วทีนี้สภาจับได้ฮะ อยากรบกวนให้พี่สาวช่วยหน่อยฮะ
อืมพี่ชายไม่ไปทำงานด้วย
เนี่ยจะไปทำเนี่ยแล้วจะเอามาให้คืนครับ
จริงหรือเปล่า
นี้ใช่มัง
จริงครับ
จริงๆครับพี่ไม่ขอเบอร์ไว้ก็ได้ครับ
กี้ดีลูตะปะครับ
ใช่ครับ
พี่ชายกระเป๋าอะไรอ่ะ
อ่าเลขห้าร้อยครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงชื่ออะไรเหรอใจดีจุง
ชื่อลิชี่ค่ะ
อยู่แก๊งอะไรเหรอครับลิชชี่
อยู่เป็นประชาชนค่ะ
อ๋อขอบคุณมากนะครับประชาชน พอดี ใช่ครับพี่ ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยช่วยผมสามสามพันเลยได้หายติดลบแล้วพี่คนนี้โอนให้ขอบคุณครับ
ว่าไงน้อง ครับ
กระเป๋าห้าร้อยใช่ไหม
ใช่ครับพี่ชิชชี่
ลิชชี่พี่เอ้ยน้อง
ครับ ขอบคุณนะครับพี่ชิชชี่
ลิชชี่ค่ะลิชชี่
ลิชชี่ พี่พี่ชาย
ชี่ลิชชี่
พี่ชายให้ผมตัดทรงอะไรครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เองเลขอะไร
อ่าเลขห้าร้อยครับพี่
อ่ะเอาไปตัดผมจะได้ไปทำมาหากินสักที
กล่องซ่อมรถผมไปครับมาผมได้มาห้ากล่องเขาซื้อต่อผมอันละพัน เขาช่วยผม
อ้าว ทำไมอ๋อกล่องละพัน
พี่ชายส่วน
ไปขายไปขายให้ใครอะครับ
ขาย ขายให้พี่นั่นแหละ
อ๋อ น่าจะเป็นพี่ของพี่แน่เลย เห็นเขามาบอกอยู่ว่าเราขายกล่องซ่อมให้อะ
ใช่ครับพี่ พี่ชายครับทรงนี้ดีไหมครับพี่
ผมยังจำตอนที่พี่ไปมีเรื่องแถวสีคิ้วได้เลยพี่แม่งโคตรสุดจากไอ้เก้อน้องพี่
ไม่เอาครับไม่เอา มันไม่มันไม่ค่อย มันดูโล้นไป
ผมยังตอนที่มีเรื่องแถวที่สีคิ้วอ๋อผมมีเรื่องส่วนตัวครับที่สีคิ้ว
พี่โบ๊ทครับเอาลงนิตยสารวอทเลย
ต่อยไป ต่อยห้าหมัด
ไอ้น้องพี่บอกเองตัดผมดี
ครับอาชีพขอทาน
โอ้โหอย่าพี่อย่าเอาลงอย่าลงนิตยสารไม่เอา อะไรนะครับแต่เขารู้ทั่วเมืองเขาไหม
ๆพี่บอกเองตัดผมดีๆไม่เอาทรงนี้
ครับพี่ครับ ตรงไหนครับพี่ นี่ไหมครับพี่
ได้น้อง
นี่ตรงนี้เป็นไงพี่ แต่พี่โก้หน้าเด็กกว่าผมอีกนะเนี่ย
ใช่ครับน้องพี่ไปทำหน้ามา
ตรงนี้ดีไหมครับพี่แบดพอยัง
ได้น้องได้อันเนี้ยแบดเลย
ผมว่ามันมันมันนี่ไหมครับพี่ผมอยากทำคีโม
อ๋อเป็นมะเร็งเหรอไปทำคีโมมา เอาแค่พอมีผมก็พอไม่ต้องเยอะมาก
<laughs> ตรงนี้แล้วกันนะพี่เนาะ
ได้ครับน้อง
ขอบคุณครับพี่ชายที่ช่วยผมไอ้นี่ผมแล้วพารถผมเงินติดลบอย่างเงี้ยพี่ ไม่มีแล้วเหรอครับ
อ่า ไม่มีเลยอ่ะเองลองถามเขาดูดิว่า
ฮัลโหลครับพี่ชาย
พี่ก็ไม่เหลือแล้วอ่ะ
จากกองทัพบกขอให้นายทหารยศต่างๆมารายงานตัวหน้า
เงียบเลย
เนื่องจากหนีเกณฑ์ทหารสาม
พี่ชายพอจะมีสักสามพันให้น้องชายคนนี้พารถไหมครับพอดีว่าเงินติดลบด้วยครับ
เออไม่มีเลยครับ
ช่วยช่วยน้องหน่อยได้ไหมครับ
ผมไม่มีเลยอ่ะ
ในธนาคารก็ได้ครับพี่ชายช่วยเด็กมันสักครั้งครับพี่
เดี๋ยวเด็กมันฟาร์มมาคืนให้ครับพี่ขอเบอร์มันไว้พี่ ผมผมจริงๆผมถ้าผมมีผมก็ให้มันแต่ผมไม่มีแล้วอ่ะมันยังติดรถไปกับผมอยู่เลย
บิดบิดป่ะครับเนี่ยบิดไหม
ไม่บิดครับ
ไม่บิดครับพี่ขอเบอร์มันได้เลยพี่พี่ขอเบอร์มันไว้แล้ว
พ่อมือโยนขี้กู
แล้วพี่เอาตังค์ที่มัน มันได้มันโทรไปคืนพี่แน่นอน
พ่อ ไอ้เหี้ยโก้
ผมจะเชื่อได้ไงนี่
อ่าขอเบอร์มันไว้แล้วโทรหาเลยครับถ้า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 มีปัญหาอะไรก็แจ้งสอนอได้เลยครับ
ขอบคุณที่ช่วยวันนั้นนะครับผมเกือบโดนกระทืบ
ไอ้เกอร์ป่ะ
ที่พี่อยู่ด้วยจาก
ไอ้ธนาดลกูว่าแล้ว
น้อง
โอนมา
ไม่เป็นไรเกอร์ไม่ไม่ไม่เป็นไรเกอร์
สองพันก็ได้พี่เพราะเขาแค่เอาไป
แค่มึงแบบมึงรอดมึงยังมีชีวิตอยู่ก็พอแล้วแต่พี่วางมือแล้วเกอร์